ครับสวัสดีครับผมพี่นาจากเพจ อาร์ ซี วัน แอนด์ ทู และ Channel YouTube Pro nut อาร์ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเป็นรถสามล้อนะครับผมเอามาแปลงนะครับคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการแปลงรถสามล้อจากระบบปกตินี้ที่เป็นบอร์ดลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าเป็นบอร์ดของตัวคลื่น เอ เอ็ม นะครับผมเปลี่ยนไปใส่พวก Receive นะครับแล้วก็เป็นรีโมท สองจุดสี่ และ Speed Control Servo นะครับชุดนี้ก็คือชุดมอเตอร์เดิมเขาที่อยู่ในในในตัวรถจะเป็นมอเตอร์เลี้ยวตัวหนึ่งมอเตอร์ขับเคลื่อนตัวหนึ่งนะครับผมก็ไปเปลี่ยนใช้มอเตอร์ที่เป็นรอบดีขึ้นนะครับแต่แบตเตอรี่ของเดิมรุ่นนี้เขาจะใช้ถ่าน เอ เอ นะครับแจ้งก่อน เอ เอ สี่ ก้อนผมใช้แบต LiPo หนึ่ง เอส แทนนะครับคือลดน้ำหนักให้มันเบาลงนะครับส่วนระบบเลี้ยวนะครับรุ่นนี้ที่ผมแจ้งเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับเป็นระบบเลี้ยวแบบ servo นะครับอ่าดูนะครับ นี่นี่นี่เลี้ยวเลี้ยวเป็น servo นะครับ นี่ใช้ servo ควบคุมนะครับเดี๋ยวผมสอนวิธีการแปลงนะครับว่าตัวระบบเลี้ยวที่ทำไงบางคนอาจจะมีเทคนิคที่แปลงดีกว่าแต่ผมดูแล้วอย่างนี้มันจะเป็นการแปลงที่ work อยู่นะครับมันมันไม่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับและเรื่องของ speed นะครับเป็นแบบนี้ นะครับนี่เป็น speed control นะครับ แบต หนึ่ง เอส นะผมแจ้งก่อนนะครับผมมีลองยัดแบต สอง เอส ไปแล้วโอ้โหวิ่งวิ่งมากแต่ข้อเสียคือเรื่องมอเตอร์มันรับไม่ได้กลับบ้านเก่าไหม้ไปแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมไปทดสอบวิ่งให้ดูว่าวิ่งยังไงแล้วมาดูวิธีการทำนะครับง่ายๆเดี๋ยวผมจะย้อนกระบวนการให้ดูนะผมจะแกะแล้วผมจะอธิบายแต่ละจุดแต่ละจุดว่าทำงานยังไงนะครับโอเคตามมาครับ อ่ะโอเคผมลองแม็กซิมัมให้ดูไกลนะครับ โอ้ยเสียวเหมือนกัน นะครับต้องยกเยอะๆนะครับ ไป เอายกล้อ เบาแล้วก็เลี้ยวนะครับ อ่า อ่าเห็นไหมวิ่งจี๊ดอยู่นะครับนี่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  นะครับไปโอ้ยเสาหลุดเสาหลุดเสาหลุดผมไม่ได้ติดกาวที่เสา นะ ถ้าสังเกตนะครับเวลาวิ่งนะครับอันนี้ ล้อนะครับมันจะหลุดออกนอกเบ้าแนะนำนะครับอันนี้ผมไม่ได้ติดกาวก็ติดกาวไปนิดนึงนะครับว่ามันจะทำให้นิ่งขึ้นนะครับจับใส่เข้าไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกัน นี้มาดูสิ่งที่เราต้องต้องเตรียมอุปกรณ์มานะครับที่เพิ่มก็คือหนึ่งเรื่องของ speed control แล้วก็ servo นะครับ servo นี้ผมอยู่ข้างในนะครับ speed ก็จะเป็น speed ไซส์เล็กๆมินิอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ไม่ยากที่ทั่วไปนะครับโอเค มาทีนี้เรามาดูวิธีการถอดประกอบกันนะครับเริ่มแรกนะครับให้เราถอดน็อตทั้งหมดจะมีหกจุดหกหกจุดนะครับหนึ่งสองท้ายนี่สองนะครับและข้างหน้าอีกสองนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเราถอดเลย นะครับ หกจุดนะครับเดี๋ยวผมอธิบายทั้งหมดว่าผมติดตั้งยังไงนะครับ โอเคมามีครบหกจุดแล้วนะครับแกะเรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูภายในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดระบบขับเคลื่อนเขานะครับมอเตอร์นะครับผมก็เอา speed ชุดนี้นะครับจะมีสายที่เข้ามอเตอร์นะครับสองสายผมก็ต่อเข้าไปนะครับลักษณะนี้นะครับอ่ะผมเอา receive ออกก่อน ปึ๊บ นะครับ โอเคมาดูในส่วนของ servo ตรงนี้ผมบอกเลย ไม่ยากนะครับต่อตรงนี้ไม่ยากแค่แค่จ้ำสายเข้าไปแล้วก็อีกช่องหนึ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยผมก็เจาะรูนะครับเจาะรูเพื่อที่จะวาง แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ผมก็ใช้ใช้ที่เดิมนะครับผมก็ใช้วิธีนี้นะครับผมก็ผ่าสล็อตแบตออกมาลักษณะอย่างนี้ผ่ามาแล้วเพื่อที่จะวางแบตเตอรี่ลักษณะอย่างนี้นะครับหนึ่งหนึ่งเซลล์นะครับไม่ได้แกะตรงนี้ออกเนอะง่ายๆนะครับทำแบบแบบง่ายๆนะครับ ส่วนที่ยากก็คือระบบของเรื่องบังคับเลี้ยวนะครับของรุ่นนี้นะครับอันนี้อันนี้เข้าใจเนอะผมคิดว่าคงไม่ยากนะครับแค่แค่ใช้เฟืองมอเตอร์เฟืองเดิมนะครับ แล้วก็แค่เปลี่ยนมอเตอร์อันนี้ผมก็ใช้มอเตอร์สูตรดำธรรมดานะครับใส่เข้าไปนะครับรอบมันก็จะดีขึ้นกว่าของเดิมเยอะเลย นะครับมาดูในส่วนของที่เป็นมอเตอร์เอ่อ servo นะครับแกะให้ดูนะครับวิธีการวาง อันนี้ก็จะมีน็อตสามตัว นะครับ ลักษณะนี้อ่าทีนี้ก็จะหลุดแล้ว ปึ๊บนะครับในสามล้อรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบนี้จริงๆแล้วเราเราสามารถที่จะต่อสายไฟเข้าไป เลี้ยงตรง แอล อี ดี ข้างหน้าสามหลอดนี้ก็ได้ก็ต่อเข้ากับ Channel สามนะครับมันก็ใช้งานได้เหมือนกันอ่ะโอเค body ก็หลุดออกมาแล้ว มาดูในส่วนของระบบเลี้ยวนะครับระบบเลี้ยวจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมแกะให้ดู ตึ๊บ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  แกะให้ดูนะครับนี่ที่ที่วางจริงๆก็จะมีมอเตอร์มาอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเฟืองอยู่ตัวหนึ่งคอยเตะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับด้านด้านใต้ชุดนี้นะครับชุดนี้ที่อยู่เนี่ยเห็นไหมสังเกตจะมีสปริงสปริงผมไม่ได้ถอดออกนะผมต้องเก็บไว้นะครับเก็บไว้เพื่อในกรณีที่ เราเอามาเซาะร่องวาง servo ลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะมีระยะ lag อยู่นิดนึงนะครับถ้าสังเกตเนี่ยจะมีระยะ lag อยู่นิดนึงสปริงนี้หน้าที่เขาคือทำให้รถมันตรงนิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เวลาวิ่งมันก็จะก็จะนิ่งขึ้นนะครับช่วยให้ให้ลักษณะของรถมันนิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า servo ที่ผมวางจริงๆแล้วถ้าการวางลักษณะนี้มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเห็นไหม มันจะมีระยะระยะ ระยะลักษณะนี้ระยะ lag อยู่นิดนึงนะครับเนี่ยพอมองใกล้ๆจะเห็นเลยนะครับผมก็เลยต้องใช้สปริงตัวเดิมของเขาเนี่ย หน่วงไว้ให้อยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ โอเคแล้วผมก็แค่เซาะร่องนะครับจากนั้นผมก็เอา servo ไซส์เล็ก แปะเข้าด้านหลังเซาะร่องตรงนี้นะครับด้านด้านด้านท้ายนี้เซาะร่องออกมาแล้วก็วางแปะใช้กาวร้อนแปะไปเลยง่ายๆนะครับเร็วๆนะครับไม่ยากนะครับลักษณะนี้อันนี้ก็จะทำงานได้โอเคผมลองต่อให้ดู Channel หนึ่ง Channel สองนะครับ เปิดสวิตช์ on นะ อันนี้สวิตช์ผมก็ต่อผ่านสวิตช์เดิมเข้านะครับ แค่แค่ปกินสายเพิ่มมา ครับ นะ นี่ servo ก็จะทำงานลักษณะนี้ นะเนี่ยก็จะเตะซ้ายเตะขวาลักษณะอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดลักษณะอย่างเงี้ยเรามีเวลานิดนึงนะฮะมีอุปกรณ์ก็ทำเป็น ball link ก็ได้นะครับ ต่อ ball link ตรงนี้อันหนึ่งแล้ว ball link สั้นๆตรงนี้อันหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะทำให้มัน smooth กว่านี้นะครับ เราก็ถอดสปริงออกไปได้นะครับ อันนี้ผมทำแบบง่ายๆนะครับมันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมไม่ยากนะครับ เนี่ยง่ายๆนะครับโอโอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำดูนะครับ หรือถ้าติดตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาหรือโทรสอบถามผมโดยตรงก็ได้นะครับทำเล่นๆนะครับขำๆวิ่งสนุกๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปวิ่งกันต่อดีกว่า อ่ะ ครับทีนี้คงเห็นแนวทางและวิธีการทำนะครับผมบอกเลยไม่ยากไม่ได้ยุ่งยากมากนะครับ แต่ข้อเสียผมแจ้งก่อนนะครับ มันจะกลับไปใส่วงจรชุดเดิมอันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมเจาะไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วบางทีเนี่ย ด้วยเพราะว่าไปใส่แล้วอีกทีนึงมันอาจจะไม่สนิทนะครับ ผมแปลงกลับไม่ได้แล้วเพราะนั้นไอ้คันนี้เก็บไว้เล่นนะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกนิดนึงของรุ่นนี้คือสามล้อนะครับ เวลาเลี้ยวความเร็วสูงคว่ำเนี่ยนี่ก็จะมีรอยถลอก <laughs> อย่างนี้นิดนึง ธรรมดาครับนักรบนักรบต้องมีบาดแผลเรื่องปกตินะครับ แต่โดยรวมๆนะผมว่าวิ่งน่ารักดีนะจี๊ดดีนะครับ เล่นสนุกสนุกนะครับ เวลาเลี้ยวก็ยกยกคันเร่งนิดนึงนะครับนะสามล้อไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ